เกิดขึ้นแล้ว เขย่าวงการอีกแล้ว โครงการศิลปินนักร้อง พ่อค้าแม่ค้าประชาชน ช่วยเหลือสังคมประเทศชาติ แทนคุณแผ่นดิน กระตุ้นเศรษฐกิจให้ทุกคนมีความสุข เชิญทุกท่านผู้ใจบุญใจกุศล ร่วมกันแทนคุณแผ่นดินครั้งยิ่งใหญ่ ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลให้สังคมและประเทศชาติ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ทุกคนมีความสุข เพื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า รุ่นของเรา ตระกูลของเรา ร่วมกันช่วยเหลือสังคมและประเทศ ท่านใดต้องการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 096 389 8789 096 389 8789 และ 098 449 8999 ทีมงานเสา 5 เรคคอร์ด โดยอาจารย์มั่นคง คงมั่น ผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับสวัสดิการมากมาย และคอยติดตามกิจกรรมคอนเสิร์ตภาคสนามทั่วประเทศเร็วๆ นี้